รถเก็บมาฝากจาก Nano OK ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากรถอะไรไปดูกัน รถเก็บมาฝากจาก Nano OK นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกับเจ้า Nissan NV ปี ศูนย์ห้า นะครับ เป็นรถ Nissan NV ตัวสุดท้ายแล้วนะครับไฟยาวแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น Queen Cab แคปใหญ่นะครับ เบื้องต้นเจ้าของแจ้งมานะครับ สีสันโดยรวมถือว่าดีนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานรวมๆแล้วเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถคันนี้นะครับ กระโปรงกระบะอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีนะครับ ไม่เคยทุกข์หนักมานะครับ พร้อมใช้งานนะครับ รถคันนี้นะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะ ห้องห้องเครื่องดูง่ายนะครับ รถคันนี้แห้งๆ มองง่ายคันนุ่งคันหน้าเดิมนะครับ อุปกรณ์อยู่ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ คอนโซลหน้าถือว่าสวยนะครับ ไม่แตกไม่บวมนะครับ เป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับ รถคันนี้นะครับเบาะคู่หน้าไม่ขาดนะครับเบาะแคปหลังก็ไม่ขาดนะครับ รถคันนี้แผงประตงประตูสวยนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ภาษี หกหก นะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ เบื้องต้นเจ้าของแจ้งมานะครับ รถคันนี้ราคาอยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ โทรต่อรองกับทางเจ้าของเขาได้เลยนะครับ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ซอยกาญจนานะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปแนวๆนี้นะครับ แนะนำรถแบบนี้นะครับ ชี้เป้ารถแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับ ทางเราก็จะมีรถมาแนะนำอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้กับ Nano OK นะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ